แพทริเซียตกใจดราม่าแอนทองตบหน้าดีเจนุ้ย เล่าย้อนวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ยอมรับว่าตกใจ แบบ อุ๊ย พี่แอน แต่ กลายเป็นประเด็นดราม่ากันยกใหญ่สำหรับกรณีที่พิธีกรมากฝีมือ ดีเจนุ้ย ธนวัฒน์ โพสต์คลิปในงานอีเวนต์ของละครเกมรักทรยศ ซึ่งเป็นช่วงที่แอนทองประสมได้สาธิตและอธิบายเกี่ยวกับฉากตบ และได้ตบหน้าดีเจนุ้ยจริงบนเวทีแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลชาวเน็ตได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย จนภายหลังดีเจนุ้ยได้เผยชัดๆว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรกับพี่แอน คือเรื่องมันจบบนเวทีเลย คือมันเป็นโมเมนต์เรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว พี่แอนเขาปูเรื่องอยู่แล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบนั้น เราก็คิดอยู่แล้วว่ามันต้องมีช็อตนั้น และไม่ได้โกรธและติดใจ เพราะเรารู้จักกันมานานแล้ว ล่าสุดสาวนางเอกแพทริเซียกู๊ดหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่า เห็นข่าวผ่านๆก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้ตกใจที่เป็นดราม่าค่ะ จริงๆตกใจตั้งแต่มันเกิดขึ้นแล้ว แบบอุ๊ยพี่แอน แต่หนูรู้ว่าเขาสนิทกันมาก มันไม่ควรเป็นเรื่องที่เราหน้าเหวอ หนูเสมือนเป็นคนดูท่านหนึ่ง แบบโหพี่แอน คือโชคดีที่บรรยากาศในงานมันขำๆ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มีใครไม่โอเค เราก็เห็นว่าพี่แอนไม่ได้หวังร้ายอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็โอเคค่ะ พอกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็รู้สึกว่า ว้าว เป็นดราม่าได้ยังไงก่อน ก็นี่แหละค่ะ เวลาเราเห็นในเน็ต เราอาจจะเห็นแค่คลิปสั้นๆ หรือพาร์ทสั้นๆ ของเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วมันก็อาจจะตีความได้หลายๆแบบ ไม่ได้คุยกับพี่แอน เพราะหนูเชื่อว่าแม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว คือทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกของเขา เขาไม่ได้คิดร้ายหรืออะไร เราเห็นแล้วแบบทำไมทุกอย่างมันเป็นดราม่าไปหมดเลยสมัยนี้